ใช่ คุณลุงเขาวิ่งครับ ส่วนน้องโปรดก็ปั่นจักรยาน น้องโปรดปั่นให้อยู่ตรงเส้นสีเหลืองได้ไหม โอ้ยอย่าชนป๊าป๊าสิครับ ดูทางด้วยนะครับ โอ้ปุ้ยปล่อยไหลด้วยเก่งขึ้นแล้วเนี่ย เลี้ยวออกมาหน่อย โอ้ยเร็วเร็วเร็วโอ้โหปล่อยไหลด้วย โอ้ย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 เดี๋ยวชนป๊าป๊าเดี๋ยวชนป๊าป๊าโอ้ยป๊า โอ้ยอย่าชนป๊าป๊าครับอย่าชนป๊าป๊าครับ โอ้ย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  อย่าชนป๊าป๊าสิครับ ดูทางด้วยดูทางด้วยเลี้ยวออกมาหน่อยเลี้ยวออกมาหน่อยครับ โอ้ยโอ้ยหนักหน่อยหนักหน่อย ออกแรงครับออกแรง ขึ้นเนินชันประมาณ 4% ถือว่าผ่านครับ <laughs> โอเคครับ อ้าว ครับ โอ้โหโอ้ยตรงนี้ชันมาก อย่างนี้นี่น่าจะ 5% 5% เนิน 5% ครับ โอ้โห สายเขาต้องปลดสายเขา เอาเราต้องช่วยแล้วเราต้องช่วยมันติดหินไป โอเค ขึ้นขึ้น ขึ้น โอ้ยหนัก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  เอ้ยเก่งมาก